สวัสดีค่
สวัสดี
สวัส
ะ
ค่ะ
ดีค่ะ
เซียนน้อยพารวย
น้อยพัน
หรือว่าคนนำโชคนะคะ
ค่ะ
อู้เลขเข่าเนาะของเซียนหน่อย นี่งั้นเข่าฮอดหลักหน่วยเหมือนตัวนี้มันบ่ค่ะ
เขาหลักหน่วย
อ๋อให้เซียนหน่อยอธิบาย
เอาสิเว้าสู่ฟังเด้อ
ค่ะ
นี่ค่ะหลักหน่วยงวดวังหันเนาะหลักหน่วยงวดวังหัน เขาล่างเด้อค่ะ
ส่วนมากหลักหน่วยของเซียนหน่อยจะเป็นลางมันบ่ค่ะ
ค่ะบ่แม่นไปได้ทั้งบนทั้งล่าง
อ๋อก็
ค่ะ ไปได้ทั้งบนทั้งล่าง
เอ้า ลักนี่เขาทั้ง0ทั้ง6เลยตัวนี้
แม่นหลักนี่ให้จับหลัก
อ๋อ
ดีตัวว่าเขาหอดสามตัว
อืม
ก็ให้บอกให้หมุนอยู่ในนี่อยู่
เนาะ
จ้ะ
หมุนเลขหลักนี่ใส่กันได้
หลักหน่วยนี่คือทางเทียสามารถว่ามกันฮอด3ตัวมันบ่ค่ะ
แม่นมาสามตัวเด้
โอ้
ค่ะบัดนี้ ส่วนหลักหน่วยนี่น้องงวดบางหันเขาหกข้างล่าง
ค่ะ
มันออก16มันบ่
ค่ะแม่นออก16
แม่นค่ะ บัดนี้สลับกันเด้บัดนี้
0
ศูนย์ไปอยู่หลักสิบ
<laughs>
ศูนย์ไปอยู่หลักสิบ
ถ้าจับคู่ของเขาก็เนาะอันนี้เป็น
ค่ะแต่ว่าวิ่งรูดเด้ค่ะ
3 3 กับ 5เข้าที่5
วิ่งรูด ได้ สามกับห้า
ค่ะ
แต่เขาที่ห้า
ค่ะ
แต่วิ่งรูดนี่บ่ค่อยอยากผิดปานใดดิเขาอยู่
ไม่ วิ่งโลดนี่
เขาตลอด
วิ่งโลดนี่คือบ่มาตัวหนึ่งกับมาตัวหนึ่งมันว่าค่ะ
ค่ะสองตัวมาตัวจังซี่แหมค่ะ
หางนี่กับมาคู่กันเลย
ค่ะ บางเทื่อก็มานำกัน
ค่ะ วันนี้ในส่วนจับคู่อันนี้คือบนเนาะแต่ว่าลางอีกอยู่หนาหนึ่งเนาะเส้นหน่อย26เนาะแต่ว่าออก 16เนาะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้คือสูตรบน
ค่ะนะอีกนะนึงจะเป็นสูตรล่างมาเส้นหน่อยต้องเปิดมาดูละค่ะนี่บ่
ค่ะ อันนี้คือ
สูตรล่าง
สูตรล่างค่ะ
อันนี้
อืม
ก็ให้ที่26เนาะ
แม่แต่ออก 16 เนาะ
สูตรล่างนี่ ให้ 26ไปแต้มหนึ่ง
ค่ะ เนาะผิดรูแต้มหนึ่งก็เกือบแต่ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
หลุดแต้มหนึ่ง ค่ะเก็บแตกบนล่าง
แห้งยานว่าบ่ออกเลยเพราะว่าเวลาสำออกช่องย่ำใดนี่หลุด
แม่นค่ะแม่น
มีวันมีเขา
กระดอกช่วงยามใดมักสิหลุด
วันนี้ถ้าต้องบอกสิอีกว่าพี่น้องอันเบิ่งเด้อค่ะจนมาออกช่องหลุดวันเมื่อกี้เฮาก็บอกสิเด้
ค่ะ ให้ระวังท่านออกช่องหลุดมักหลุดก็เลยวางสินะ
เข้าเฉย
ถ้าบ่ ถ้าบ่ออกช่องนี่
เอา
เข้าทุกงวดเด้อ
ปกติสัมผัสเส้นหน่อยทุกเทื่อหลุดอีหลีได้ค่ะแต่เมื่อกี้ก็เลยเว้าเนาะ
แม่น ค่ะ
อ๋อ
เส้นหน่อยก็เลยเว้า
เอาเฮาก็มาทา
บน
งนี้ก่อนทางบนนี่ล่ะค่ะ
ค่ะ
บนนี้
เข้าที่5005เนาะ
ค่ะ จริงๆแล้วนี่มันสิไปเฮ็ดสูตรบนเด้อค่ะ สูตรบนแต่ว่าคันเสียหน่อยเล่นนี่เนาะลงทุนนี่ก็ไปทางล่างนำ
ค่ะ
กันไว้นะ กันไว้ก็แต่
แต่ว่าเอาบนมากกว่าเพราะว่าสูตรบนสูตรล่างแล้วเนาะเขาแยกบนแยกล่างแล้ว
ค่ะ แม่น ค่ะ50
ค่ะ
คันแม่นอันผู้เฮ็ดเป็นเล่นเป็นเพิ่นก็สิไปกลับเนาะ
ค่ะ
ไปกลับ
ถ้าไปคิดว่าแม่ FC ต้องกลับแล้วค่ะเนาะส่วนมาก
แม่นเพราะว่า คน นักเล่นแท้นี่มันต้องไปกลับแม่นบ่
โอ้ยผู้ใดถ้าบอก0550นี่ถือตัวสุดยอดโดดเด้
ค่ะ
แม่น
เจ๊สิให้บอกฮอด05ตรงๆเลยนะต้องกลับนำเนาะ
ก็กลับเนาะค่ะถ้าไปบ่กลับจักจะว่าจังไดเนาะ
ค่ะ แม่น
เอาไป
เอาแล้ว
ค่ะ
ค่ะงวดนี้คำนวณเรียบร้อยแล้วบ่ค่ะ
คำนวณแล้วงวดนี้
ค่ะเตรียมสมุดปากกาจดกันบัด
ค่ะ เตรียมสมุดปากกาค่ะ
ได้จังหน่อยเพิ่นเนาะสินั่งจดไปนำ
อยู่น้ำหนทีหนทางเนาะค่ะจักเสียงไผเป็นเสียงไผ
ค่ะแม่ เสียงรถ
เสียงรถค่ะ
ใจลานส่งรถ
ค่ะจักเสียงไผเป็นเสียงไผ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าบางคนก็ว่าเจะบุญเสียงยังคือ ดังแท้ไกลหนทางเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวหนูขอเขียนแป๊บหนึ่งค่ะเดี๋ยวบนหนาเส้นหน่อยค่ะเดี๋ยวหนูขอเขียนก่อนแป๊บหนึ่ง
สำหรับวันที่16นี่เนาะค่ะ16กรกฎาคม2566เนาะ แนวทางของเซียนน้อยพารวย วิ่งรูดคือเก่าเนาะค่ะวิ่งรูด ผู้ใด
เด็ดเด็ดกว่าเก่าแม่นบ่เส้นน้อย
มักตัวใดก็เลือกเอา เด็ดคือเก่า
เด็ด อ๋อ
ค่ะ
เด็ดเหมือนเดิม
บ่แม่นจะเด็ดคักกว่างวดที่แล้วบ่เนาะงวดนี้
หวยออกวันอาทิตย์
แต่เขามาซีงวดติดเราได้เถ่าเส้นหน่อยเพราะเพิ่งได้ลงช่องวันนี้เนาะ
ค่ะ โอ้ยเซียนน้อยได้ต่อๆกันมานี่ 3-4 งวดแล้วเด้
ไม่ซีงวดเราได้กับเจบุญห้องกอด
โอ้ ยคักเลยเนาะ
ค่ะ
กันอยู่
ผู้ใดเบิ่งไลฟ์สดก็เห็นโลดล่ะ
มือเลขออกเบิ่งเลยค่ะ
ค่ะห้องดิ้นตายอยู่
ถือมากตั้งแต่ก่อนหนาที่09และ72อีกเนาะ
แมน
ค่ะตั้งแต่คุณน่ะ ที่หางวดติดแล้วค่ะเรามาเลยค่ะพร้อมแล้วค่ะ
ค่ะ อ้าววิ่งรูดไปที่1กับ2ค่ะ
วิ่ง1กับ2
ค่ะ จับคู่เด้อบัดนี้
ค่ะอันนี้เป็นบนเป็นล่างร่วมใส่กันเล่นมาค่ะ
เอาอันนี้สูตรบนค่ะสูตรบน
โอ้ให้บนก่อนใช่ไหมคะ
อ๋ออันนี้บนเนาะ
เขียน ตามนั่นเลยค่ะ
ค่ะ
โอ้เขียนมาแล้วเนาะ
ค่ะ
ปาดคืองามแท้เนาะ
งามอยู่ดิงวดนี้
เดี๋ยวโซ่อันโซ่เดี๋ยวท่านผู้ชมมันก็ได้แล้วนุ่งนั่งจดอยู่นี่ก็ได้ค่ะ
ค่ะได้ค่ะได้
เนาะ นี่เจ๊หน่อยอธิบายไปนั่งก็ได้
ค่ะ นี่เด้อค่ะงวดนี้ วิ่งรูดไปที่1กับ2เด้อ วิ่งรูดไปที่1กับ2 FC ชอบตัวใดมักตัวใดก็ เลือกเอาเด้อค่ะ2ตัวมา1ตัวเด้อค่ะ
เมื่อกี้ให้2กับให้3กับ 5 เนาะ
3 กับ 5งวดที่แล้ว งวดนี้ก็คือ1กับ 2มาตัว
ค่ะ
ค่ะ
แต่ส่วนแอดนี่เด้อชอบตัวนี้เด้อวันอาทิตย์
1วันอาทิตย์เนาะ
อ๋อหนึ่งวันอาทิตย์ใช่ไหม
แมน
บ่
คะ
ไล่คือตีพีบอกว่ะค่ะตีพีบอกแล้วไล่ว่า1วันจันทร์2วันอังคาร7วันอาทิตย์ว่าสั่นค่ะมื้อเช้าเนี่ย
อ้าว1กับ7ก็ตัวเดียวกันเด้อค่ะได้อยู่ได้คือกัน
ที่พี่บอกว่าบ่
ค่ะเบิ่งคลิป หนูก็บ่นว่านั่งหัวว่าสั่นมื้อเช้า 7วันอาทิตย์มาแล้ว
เพิ่นจะไล่จั่งซั่นก็ได้
โอ้7 วันอาทิตย์เลยป่ะ
แต่วันอาทิตย์นี่ก็คือเป็นได้ทั้งหนึ่งทั้งเจ็ดคือตีว่า
เออ
ว่าตัวเดียวกันเนาะ
เด้
เออ
แม่นค่ะ
1กับ7ตัวเดียวกันเนาะ
ค่ะ ขีดออกให้ FC ในเด้อค่ะเด้อ
ตัวใดที่ออกแล้วคือตัดทิ้งแล้ว
อ๋อ
ค่ะตัดออกเลย1
ค่ะ
16กับ13นี่
เดี๋ยวเขียนแป๊บนึง
คันออกสองตัวนี้คือบ่เอาเงินเนาะค่ะเนาะ
เอาฟังด้วยค่ะเดี๋ยวผู้ชมเส้น
ป๊า
ค่ะ
ดฟังเด้อพี่น้อง
หน่อยว่า ออกสองตัวนี้ไม่เอาเงินเพราะว่าเราไม่ได้ซื้อไง
เราไม่ได้ซื้อ
<laughs> เพราะว่าบ่ได้ซื้อ1 16กับ13 เนาะ
แม่นเพราะว่าเขาตัดถิ่มเด้
ค่ะ
อืม
ก็เลยบ่เอาเงินเนาะค่ะอ๋อ
บ่เอาเงิน
แต่หนูเอาอยู่เด้อ
<laughs> บ่แม่นตัวตัดบ่เนาะเซียนน้อยสิมา
แต่ส่วนมากกันเพิ่นบอกว่าอย่ากลับเด้ออย่ากลับเด้อหนูก็ย่างไปฝืนเพิ่นกลับเพื่อเรา
แม่น
ก็ถือที่หนูก็ ตัด16กับ13นะคะ
ค่ะตัดเลย
ตัด16 แล้วหนึ่ง
ก็สิเหลือน้อยลงน้อยโตลงกว่าเก่าอีก
นะเส้นหน่อยตัดออกให้เพิ่นน้ำแน่ ค่ะ ตัดให้แล้วเด้ออันนี้คือส่วนบนเนาะส่วนล่างประมาณมือไหนค่ะเส้นหน่อย
ล่างนี่ก็รอมึงอีกจักมือสองมือก่อนเดี๋ยว
สองมือ
ให้คำนวณคักๆก่อน
อ๋อแต่ว่าปล่อยบนก่อนเนาะ
ค่ะ
เลขลักนี่ก็ยังบ่หายเนาะ
ค่ะ เลขเอ้ยลืมซะละเนาะ
น่ะ
อ่ะ
ลืมให้เลขหลัก
ค่ะ
เอาเขียนเลยค่ะ
ได้ให้ต้นหน่อยเขียนเลขก็ได้
เลขหลักนี่
เพราะว่าตัวมามันมักจะมาสามตัวเด้
ค่ะเอาเขียนเลขหลักก่อนขอปากกาสีน้ำเงินนะเด้อ
เดี๋ยวเขียนให้ก็ได้ อ่ะ นี่ค่ะ
อันนี้เอาไว้สักก่อน
ลืมตัวเลขลักว่านึงเกือบแตกสามตัวแต่ว่านึงมาสองตัว ปากกาบ่ออกค่ะของเส้นหน่อย
บ่ออกค่ะ
ตัวใหญ่ๆโลด
ค่ะ
เดี๋ยวสิลองวินอยู่ค่ะเลขหลักของเส้นหน่อย
วิ่นเบิงว่าบ่เชื่อจับวิ่นเบิงเด้อค่ะเด้อ
ค่ะ หางจะถือฮอดสามตัว
แม่น แต่งวดนี้สิเด่นไปที่หนึ่งเด้อค่ะ
เป็นหนึ่งว่าหวยออกวันอาทิตย์เนาะ
ค่ะ
แต่วันนั้น7วันเสาร์มี7บ่
7วันเสาร์ไม่มี7
ไม่มี7เนาะเมื่อกี้นี้เนาะ
อืมไม่มีแต่ ของพวกน้อง
เห็นบ่โอ้ เอาบาดนี้ เอานี่ปากกา
อ๋อ
เอาสิเป็นในรูปลักษณะนี้เด้อบาดนี้
เลขหลัก ค่ะ ไปละ
เห็นบ่ล่ะ
อ๋อ 065 อู้เสียดายน่าจะเป็นงวดวันนึงนี่เนาะ
เขียนค่ะ โอ้ยเนาะ065มานำกันเลยบ่
นะเดี๋ยวกับมาน้ำกันไอ้ที่เก่าได้มา106
แม่น
93มาแน่เนาะ
ค่ะ
6593
โอ้เจ้าหน่อยก็เราจับคู่ให้จังสันเลยตัวน่ะ
ก็เป็นหลักหน่วยเด้
อ๋อ
อ๋อ
มันเป็นหลักหน่วย
ได้ตรงนี้จังสี่
ค่ะเลขหลักก็คือเป็นหลักหน่วยแหมค่ะ
นี่ ค่ะ แคปหน้าจอเลยค่ะท่านผู้ชม เลขหลัก นี่เดี๋ยวเจ๊หน่อยเราอธิบายเองว่า
นี่ตัวนี้ก็หน่วยนะค่ะ
เจ้าของตัวเลข
นี่เขียนติดกันซื่อๆ
ค่ะ
เดี๋ยวแล้วมันสิอยู่จังสิเพราะว่าเซียนน้อยเขียนติดกันโพด
ค่ะ
ค่ะงวดนี้เด่นไปที่หนึ่งเด้อค่ะ ฟันหนึ่งเม็ดเดียวค่ะ
โอ้
โอ้โห
วงกลมไว้ก่อนนะ
ค่ะ
ฟันหนึ่งเม็ดเดียวเนาะ
ฟันหนึ่งเม็ดเดียวเลย
ค่ะ
ฟัน
นี่มัดอยู่นี่เลขหนึ่งนี่มัด19
งวดนี้ฟันเม็ดเดียวเลย
115
ข้างบนเด้อค่ะ
เลขวิ่ง
บนเด้
ค่ะ
บนเนาะ
ข้างบนเด้อ
ค่ะ
ฟันหนึ่งเม็ดเดียว แล้วก็
ค่ะ
ฟันไปที่19
โอ้ยฟันให้ด้วย
ตัวเดียว
ฟา
งวดนี้
เลยเม็ดเดียว
ด19
ค่ะ
โอ้โหตรงกับ
งามแล้วเนาะ
ค่ะ ส่วนสิถือก็บ่ถือก็บ่ฮู้เนาะ
ค่ะ
ค่ะเฮาก็ให้เป็น
ให้
เป็น
แนวทางเนาะ
ค่ะแนวทางซื่อๆ
แนวทางเนาะจ้ะ
ค่ะแต่ส่วนมากมันก็เป็นคือเฮา
ค่ะ
ให้แนวทางเนาะ
ค่ะ
เมื่อกี้เส้นหน่อยเพิ่นก็ถือข้างบนข้างล่างเด้
แมน
ค่ะ
ค่ะ16และ05
อาจสิบ่แม่น19ก็ได้เฮาน่ะมักตัวใดเฮาก็เอามาใส่กับหนึ่ง
เพราะว่าคือฟันที่หนึ่งอยู่แล้ว
จ้ะ
ค่ะ ฟันหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ฟันหนึ่งเม็ดเดียวหนึ่งหยังนั่นบ่ฮู้คือกัน
ค่ะ
ค่ะแต่ว่า
แต่ว่าเซียนน้อยให้ไปที่19
ค่ะฟันที่19
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวก็มาอีก 2-3 มื้อเขาก็จังมารอรุ่นเลขรางเนาะ
ค่ะ
ค่ะ นี่ เอาบัดนี้เวลาก็ได้แล้วเจ๊หน่อยมีหยังฝาก FC บ่ค่ะ
เอาก็ให้ FC ทุกทุกท่านมีโชคมีลาภเด้อค่ะงวดสิมานี่
ปังปังบ่
ค่ะ ตามเบิ่งแนวทางของเซียนน้อยเบิ่ง
ทางของ
ค่ะ
ค่ะผู้ใดนั่นในเบิ่งหางเทียเส้นหน่อยเพิ่นก็ต้องลงช่องของเพิ่นก่อนแม่นบ่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแม่นค่ะ
ค่ะ
ค่ะซื้อช่องอีหยังบอก FC ในเด้อค่ะ
ชื่อช่องกะ คนนำโชค Channel ว่าซั่นค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ทางเพจ
หือเซียนน้อยพารวย
ค่ะ
ค่ะ
ผู้เดียวกันค่ะ
ค่ะ
ผู้เดียวกันบางมันเพื่อ FC ต้องมาบอกว่าคนหาคนนำโชคบ่เห็นต้องพิมพ์มาเซียนน้อยมันจะขึ้นมาเป็นคนนำโชค
ค่ะ
แม่น
อ๋อ
แม่นค่ะ
ค่ะ
เราต้องไป เซียนน้อยพารวยก่อน
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เราสิมีรูปขึ้นมาอันบ่
ค่ะ
ค่ะ
เราก็เลยไปกดที่รูปนั่นล่ะซะก่อน
ค่ะแล้วก็จะเป็นคนนำโชคทันที
เป็นคนนำโชค
ค่ะถ้าผู้ใดอยากเบิ่งแนวทางก่อนก็คือพิมพ์เข้าไปตามที่เซียนน้อยบอกด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะรบกวนเซียนน้อยซำนี้เนาะเวลาก็11 12 นาทีแล้วเนาะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณเซียนน้อยหลายๆค่ะที่ให้แนวทางเนาะค่ะ
ค่ะก็ลองไปตามเบิ่งเด้อค่ะ
ค่ะ
เด้
ค่
อ
ค่ะ
ะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ค่ะ